โอกาสและจังหวะของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ก็คงต้องบอกว่าดูน่าสนใจและมีความเข้มข้นในเรื่องของหน้าที่การงาน หลายๆคนอาจจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หลายๆคนอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของหน้าที่การงาน หลายๆคนอาจจะได้รับ offer ที่ดี หลายๆคนอาจจะได้รับ opportunity หรือโอกาสที่ดีในชีวิต สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับ นี่เป็นคลิปประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 ถามว่าที่เกริ่นมาข้างต้นถือว่าดีไหม ถือว่าเป็นพลังบวกให้กับชาวราศีสิงห์นะครับ เพราะรู้ว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยเหนื่อยมา 2 ปีนี้เต็มๆแล้ว ฉะนั้นก็คงต้องเปิดหัวดีๆ มาให้กำลังใจกับชาวราศีสิงห์กันหน่อยเนาะ ไม่ใช่บอกโอ้ยมีแต่เรื่องแย่แย่แย่แล้วก็ทำให้บั่นทอนกำลังใจกัน ฉะนั้นชาวราศีสิงห์ก็คงต้องต่อสู้และฝ่าฟันเนาะอ่ะก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อเรื่องนะครับ มุมด้านล่างของซ้อมี QR code อยู่ ท่านใดที่ฟังคลิปของซ้อ ท่านใดที่ติดตามคลิปของซ้อและอยากจะสนับสนุนช่องซ้อ อยากจะให้กำลังใจซ้อสามารถที่สแกนที่ QR code นี้ได้ครับ มากน้อยไม่ว่ากัน ส่วนท่านใดที่ชื่นชอบโหราศาสตร์เราคือเพื่อนกัน และปลายปีอย่างนี้นะครับ เหมาะสมนะครับที่จะดูดวงนะและหลายๆคนก็จะได้วางแผนในชีวิตในปีหน้าอ่ะไปเข้าสู่เนื้อเรื่องนะครับ เปิดหัวมาค่อนข้างดีนะ ในตรงส่วนของ ความ สำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานโอกาสต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์หลายๆคนนะครับ แสดงผลงานแสดงศักยภาพของตัวเองมาตลอดปี 67 แล้วออกดอกออกผลในช่วงปลายปีแบบนี้ หมายว่าจริงๆแล้วมันตั้งแต่เดือนตุลามาต่อเดือนพฤศจิกายนเนี่ยชาวราศีสิงห์เนี่ยอาจจะได้รับโอกาสที่ดี อาจจะได้รับจังหวะที่ดีของชีวิตในความก้าวหน้า ไม่ว่าคุณจะเป็นมนุษย์เงินเดือน ไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อค้าแม่ขาย ไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจ สิ่งที่คุณเหน็ดสิ่งที่คุณเหนื่อยสิ่งที่คุณเพียรพยายามมาตลอดปีนั้น ก็เป็นผลดีกับดวงชะตาตน ฉะนั้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนเชื่อว่าท่านใดที่กำลังจะมองหาโอกาสใหม่ๆให้กับชะตาตน หรือกำลังจะมองในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงงานนะครับ หรือใครที่อาจจะไปมอง หาความก้าวหน้าให้กับตัวเองนะครับ กับองค์กรใหม่หน่วยงานใหม่ ก็บอกได้เลยนะครับว่าคุณจะได้รับโอกาสนั้นในเดือนพฤศจิกายน แต่วงเล็บไว้นิดนึงนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากการกระทำไม่ใช่คำทำนายของหมอดู ฉะนั้นถ้าคุณมีความเพียรพยายาม ขยันขันแข็งตั้งใจทำงานมาตลอดทั้งปี ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้จะมากมายมหาศาล แต่ถ้าคุณไม่ได้ขยันขันแข็งทำงานเช้าชามเย็นชาม ประจบตอแหลไปเรื่อยๆนะครับ ผลดีที่จะเกิดขึ้นกับดวงชะตานั้นก็จะโดยทั่วไป ยิ่งถ้าใครไม่ทำงานขี้เกียจนะครับอู้งานหนีงานหลบงานก็บอกเลยคำทำนายนี้อาจจะไม่เกิดขึ้นกับคุณเลยก็ได้นะเช่นเขาอาจจะมีการเสนอชื่อคุณ1 2 3คุณอาจจะติดอยู่ในนั้นแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็กาชื่อคุณทิ้งนะฮะทั้งที่ว่าคุณมีโอกาสเหมือนคนอื่นนะแต่คุณไม่ได้ขยันไงคุณไม่ได้ทำงานมาตลอดทั้งปีสิ่งดีมันจะเกิดขึ้นไหมนะครับก็คงต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเหมือนกับสิ่งที่ อาจารย์เบียร์นะฮะ ผู้ตื่นธรรมได้บอกไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่การกระทำของตนนะครับฉะนั้นซอก็ต้องขอยืนยันด้วยว่าจริงๆแล้วในเรื่องของหมอดูนะครับถ้าคุณใช้ศาสตร์ของคุณไปในทางที่ถูกที่ควรแนะนำในจังหวะที่ดีจังหวะที่ร้ายนะครับให้กับเจ้าชะตาได้อย่างถูกต้องและแม่นยำโดยไม่คิดกุศโลบายในการหาเงินหาทองเพิ่มเติมในการสะเดาะเคราะห์ถือว่าคุณทำบุญครับ นะคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะเกิดเป็นเปรตนะครับเพราะอาจารย์เบียร์จะบอกไว้ว่า จะเกิดเป็นเปรตนะหมอดูจะเกิดเป็นเปรตแบบซ้อเนี่ยซ้อท่านใดที่เคยดูดวงกับซ้อจะรู้นะครับซ้อไม่เคยมีคำว่าสะเดาะเคราะห์ซ้อไม่เคยมีคำว่าเพิ่มเงินให้ฉันอีกหน่อยนะเดี๋ยวฉันจะ ไปเสริมชะตาให้คุณไม่มีครับใครที่ดูดวงกับซ้อซ้อจะบอกว่าสิ่งใดจะเกิดสิ่งใดไม่เกิดแค่นั้นเองแล้วส่วนที่คุณจะวางแผนชีวิตอยู่ที่ตัวคุณ อ่ะฉะนั้นในเรื่องของจังหวะและโอกาสและความก้าวหน้าของชีวิตในเรื่องของมิติต่างๆมันก็เป็นคุณแก่ดวงชะตาตนค่อนข้างสูง แต่ทีนี้ในตรงส่วนของดวงดาวนะครับ มันก็มีกลิ่นไอเล็กๆนะครับสำหรับคนโสดนะฮะสำหรับคนโสดมันก็อาจจะมีกลิ่นไอของเรื่องของความรักเข้ามามีกลิ่นไอของความผลิบานนะครับมีความกระชุ่มกระชวยอาจจะเจอคนที่ถูกอกถูกใจหรืออาจจะไปปิ๊งไปปังกับคนหนึ่งคนใดกับในดวงชะตาก็ได้ ฉะนั้นก็ดีใจด้วยนะครับชาวราศีสิงห์ท่านใดที่โสดอยู่แล้วก็กำลังหาคนดูใจกำลังหาคนมาทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวย นะครับในตรงส่วนของดวงดาวนะครับที่เกี่ยวข้อง กับในเรื่องของบ้านของช่องเนี่ยซอต้องบอกว่ามันมีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ นะครับข่าวดีคืออะไรนะครับข่าวดีก็คือหลายๆคนที่กำลังมองในเรื่องของการซื้อรถซื้อบ้านหรือการที่จะเป็นหนี้เป็นสินใดๆในเรื่องของรถเรื่องของบ้านก็ถือว่าน่าจะมีอานิสงส์ที่ดี เน้นนะครับการเป็นหนี้เป็นสิน นะฉะนั้นใครที่ทำเรื่องนะครับกับธนาคารอยู่กับไฟแนนซ์อยู่เนาะก็ต้องรู้กันแล้วว่า ตอนนี้ธนาคารปล่อยยาก นะฉะนั้นชาวราศีสิงห์คุณเป็นคนที่โชคดีครับ เครดิตคุณผ่านครับ นะฉะนั้นการขอเสนอสินเชื่อใดๆนะครับก็จะเป็นคุณไม่ว่าคุณจะเอาบ้านเข้าก็ดีเอารถเข้าก็ดีหรือจะกู้ บัตร กู้เครดิตต่างๆอะไรก็ดีนะครับในเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินดีหมดครับวงเล็บนะไม่ใช่นอกระบบ ถ้านอกระบบนะฮะเตรียมร้อนร้อนหนาวหนาวสำหรับชาวราศีสิงห์เพราะดาวหนี้สินของชาวราศีสิงห์นั้นใหญ่โตและมโหฬารมโหระทึก ฉะนั้นคุณจะรู้นะฮะว่า2ปีนี้ชาวราศีสิงห์เนี่ยภาระรายจ่ายภาระหนี้สินการหมดเปลือง เยอะมากครับเยอะจริงๆแล้ว ในตรงส่วนของเดือนพฤศจิกายนนี้รายจ่ายก็รอคุณอยู่ ฉะนั้นท่านใดที่กู้ธนาคารผ่านนะครับกู้ไฟแนนซ์ผ่านรีไฟแนนซ์รีธนาคารอะไรก็ตามนะครับก็ยินดีด้วยครับมันเป็นข่าวดีแน่นอนเพราะรายจ่ายรอคุณอยู่แล้วมันยังจะหนักหน่วงอย่างนี้ไปอีกสักระยะใหญ่ คงต้องอดทนอดกลั้นกับมันนะครับแล้วก็ คงต้องวางแผนนะ บางคนอาจจะถึงขั้นติดเครดิตบูโรด้วยนะครับในตรงส่วนของชาวราศีสิงห์ในช่วงของปี66กับปี67ที่ผ่านมาหลายๆคนอาจจะโดนยึดรถยึดบ้านพอพูดถึงคำว่ายึดรถยึดบ้านนี่ก็คือข่าวร้าย นะครับชาวราศีสิงห์กินนี้พูดว่าในเรื่องของการ เป็นหนี้เป็นสินในเรื่องของรถเรื่องของบ้านเนาะ แต่ในมิติกลับกันครับชาวราศีสิงห์อาจจะโดนยึดรถยึดบ้านได้ด้วยนะครับอาจจะโดนยึดรถยึดบ้านได้ด้วยฉะนั้นชาวราศีสิงห์ท่านใดที่ ผ่อนอยู่ชำระอยู่ ต้องดูดีๆนะฮะไม่นั้นคุณจะโดนฟ้องร้องโดนยึดทรัพย์สินนะและทำคำทำนายนี้มันเพี้ยนไปอีกมิติหนึ่งได้ไหมเพี้ยนไปอีกมิติหนึ่งได้ครับคือเกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุในบ้านเกิดอุบัติเหตุกับ ยวดยานพาหนะได้หมดนะเช่นขับรถมอเตอร์ไซค์ไปอาจจะเฉี่ยวชนนะครับหรืออยู่ที่บ้านอาจจะลื่นล้มนะครับโดยเฉพาะผู้เฒ่าผู้แก่ก็คงต้องระมัดระวังฉะนั้นในตรงส่วนของคำทำนายนี้รวมไปถึงอุบัติเหตุและการเจ็บเนื้อเจ็บตัวของ ชาวราศีสิงห์ด้วยแต่ซอกลับไปเน้นว่าการเจ็บเนื้อเจ็บตัวและการเกิดอุบัติเหตุนั้นลามปามไปถึงคนในครอบครัวซึ่งหมายถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับและคนร่วมสายโลหิต ฉะนั้นอาจจะได้รับข่าวไม่ดีนะครับจาก คุณพ่อคุณแม่ว่าอาจจะลื่นล้มความดันขึ้นนะครับช็อกหรือหมดสตินะก็อาจจะเป็นข่าวร้ายบางอย่างที่ชาวราศีสิงห์อาจจะต้องรับนะครับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นฉะนั้นก็คงต้องมีสติกับมันนะครับถ้าเกิดขึ้นกับเราจริงๆแล้วหลายๆท่านนะครับก็ต้องบอกว่าเฮ้ยบางทีอาจจะได้รับข่าว พี่น้องนะครับไปประสบอุบัติเหตุนะฮะซึ่งชาวราศีสิงห์อาจจะไม่เกิดนะแต่บอกได้เลยว่าชาวราศีสิงห์ก็มีเกณฑ์นะครับฉะนั้นในตรงส่วนนี้ก็เลยอาจจะต้องแอบพึงระมัดระวังว่าเฮ้ยในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติเหตุมันไม่ได้เกิดขึ้นกับเจ้าชะตาชาวราศีสิงห์เท่านั้นมันยังรวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่และพี่น้องของเราด้วยอาจจะลุงเป็นลุงป้าน้าอาได้ไหมได้ด้วยนะฉะนั้นคำทำนายนี้ค่อนข้างลามปามนิดนึงฉะนั้น มันก็คงต้องบอกว่า คงต้องพึงระมัดระวังและชาวราศีสิงห์เป็นชาวราศี ต้นๆนะฮะที่ซ้อห้ามขึ้นเสาเอก บอกได้เลยนะฮะถ้าคุณขึ้นเสาเอกความซวยจะมาเยือนคุณ บอกได้เลยนะจากไม่เกิดอุบัติเหตุจากไม่ต้องผ่าตัดอาจจะไม่ได้เกิดเรื่องเกิดราวอะไรกันในครอบครัวเลยนะฮะไปทุบกำแพงไปทุบประตูไปก่อเสาเพิ่มไปต่อโรงรถนะครับ อาจจะทำให้เกิดความซวยตามคำทำนายของซ้อก็เป็นไปได้ นะฉะนั้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้หรือปลายปีแล้วกัน เป็นคำทำนายที่ห้ามแบบเด็ดขาดนะฮะแบบเด็ดขาดว่าการต่อเติมบ้านการทุบบ้านการก่อสร้างบ้าน โดยเฉพาะการขึ้นเสาเอก ไม่ให้เลยครับไม่ให้เลยชาวราศีสิงห์นี้อันดับหนึ่งเลยที่ซ้อมไม่ให้นะครับนะ ในเรื่องเงินเงินทองทองของชาวราศีสิงห์นะครับก็มีอานิสงส์ที่ดี ถึงจะไม่ได้มีกำลังอะไรในชะตาแต่ก็สัมพันธ์ถึงดาวศุภเคราะห์ในดวงชะตาตนและสัมพันธ์ถึงดาวเจ้าเรือนตน นะฉะนั้นรายจ่ายที่ซ้อบอกมันจะเกิดขึ้นไหมเกิดขึ้นครับปัญหาในเรื่องของภาระหนี้สินมีไหมมีครับปัญหาในเรื่องของภาระรายจ่ายมีไหมมีครับรายได้มีไหมมีอีกครับและหลายๆคนที่จะมองในเรื่องของการที่จะทีนี้เราพูดถึงการกู้แล้วเนาะ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการขายกันก็มีโอกาสนะครับแต่ก็ไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นฉะนั้นในเรื่องของรายได้ในเรื่องของเงินทองของชาวราศีสิงห์ไม่ว่าคุณจะเข้ามาในมิติหนึ่งมิติใดนะครับจะเป็นในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องของเงินเดือนในเรื่องของกำไรนะครับหรือในเรื่องของการเป็นหนี้เป็นสิน นะก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นแล้วบางคนอาจจะมาเกิดในเชิงของทุกขลาภนะ ฮะทีนี้บอกแล้วเนาะในเรื่องของอุบัติเหตุอาจจะเกิดขึ้นในเชิงทุกขลาภครับเช่น ขับรถไปแล้วไปเฉี่ยวชนแต่เผอิญว่ารถเรามีประกันก็ได้เบิกเงินประกันหรือมีพรบก็อาจจะได้เบิกค่าชดเชยค่ารักษาพยาบาลมันจะเป็นกลิ่นไอนั้นก็ได้นะครับแต่ถ้าใครมีประกันชั้นหนึ่งก็ดีไปเนาะมันจะมีค่าชดเชยค่าเสียเวลาเปลี่ยนรถให้เราอีกหรือท่านใดที่อาจจะต้องโอ้โหเข้าโรงพยาบาลมันต้องนอนโรงพยาบาลหลายวันแล้วมีประกันชีวิตอย่างดีๆเลยนะแบบแพงๆอ่ะ ก็อาจจะได้ค่าชดเชยนะครับในเรื่องของการ เสียเวลาในการนอนโรงพยาบาลก็เป็นไปได้นะครับฉะนั้นซ้อให้ใช้คำว่าเป็นในเรื่องของทุกขลาภ นะฮะทุกขลาภแต่ในอีกประเด็นหนึ่งในความเป็นทุกขลาภอาจจะเกิดประเด็นนี้ก็ได้นะครับเช่นในเรื่องของมูลมรดกในเรื่องของสินสมรสก็เป็นไปได้นะเช่น โทษทีนะฮะคุณพ่อคุณแม่อาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดปัญหาหรืออาจจะถึงขั้นสูญเสีย นะครับแล้วก็ท่านทำพินัยกรรมเอาไว้ให้กับชาวราศีสิงห์ก็เป็นเหตุและเป็นผลที่จะได้ในเชิงของทุกขลาภ นะก็ภาวนาไม่ให้เกิดในเรื่องนั้นแล้วกัน ส่วนในเรื่องของหน้าที่การงานก็บอกแล้วเนาะว่ามันมีโอกาสความสำเร็จมันมีโอกาสที่ดีแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องเกิดจากการกระทำของคุณนะ ถ้าชาวราศีสิงห์เนี่ย นิ่งๆนอนๆไม่กระตือรือร้นนะครับไม่ได้ขนขวายไม่ได้อะไร คำทำนายนี้ก็จะไม่เกิดหรือเกิดก็เกิดน้อยมากนะครับเช่นผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะขึ้นเงินเดือนให้ตามวงรอบเนาะ ซีขั้นมันถึงทำงานอายุงานมันถึงก็ขึ้นเงินเดือนให้ก็แค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ย นะครับหรืออาจจะได้เงินโบนัสอะไรเงี้ยตามปีตามอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้นะครับฉะนั้นในเรื่องของการทำงานเนี่ยก็คงต้องบอกว่า เป็นผลดีมาตลอดทั้งปี แล้วในเดือนนี้ก็ยังเป็นผลดีกับดวงชะตาอยู่ ฉะนั้นชาวราศีสิงห์ท่านใดนะครับ ก็คงต้องบอกว่าอย่านิ่งนอนใจ แล้วยังจะดีไปถึงเดือนธันวาคมนะชาวราศีสิงห์ฉะนั้นถ้าเดือนพฤศจิกายนเนี่ยไม่ได้มีอะไรดีๆในเรื่องของการงานหรือไม่มีอะไรดีๆในเรื่องเงินทองอย่านิ่งนอนใจนะฮะกระตือรือร้นต่อไปนะครับอาจจะได้รับข่าวดีในเดือนธันวาก็ได้ ส่วนในเรื่องของความรักความใคร่น่าจะเป็นเรื่องเดียวที่ซอต้องบอกว่า ขอยกยอดไปเดือนธันวาคมดีกว่าเพราะเดือนธันวาคมมันจะมีการโคจรของดวงดาวที่มีความซับซ้อน ที่อาจจะไม่ได้ส่งผลดีนะแต่อาจจะ ทำให้มันดูแย่น้อยลงต้องบอกงี้นิดนึงนะตลอดปี66และปี67ของชาวราศีสิงห์ หลายๆคนเลิกล้างหลายๆคนร้องห่มร้องไห้หลายๆคนเตียงหัก หลายๆคนไปต่อไม่ได้ นะครับใครที่ยังครองชีวิตอยู่ใครที่ยังมีชีวิตคู่อยู่ก็คงต้องใช้ความอดทนอดกลั้นนะครับหนักนิดเบาหน่อยก็คงต้องอภัยให้กันนะครับอย่าไปใช้อารมณ์ใช้ความหุนหันพลันแล่นโดยเด็ดขาดขอให้โชคดี